สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีรักษาโรคตะกอนหินปูนในหูชั้นกลางหลุดได้ด้วยตัวเองนะครับ ในหูของเราในชั้นกลางเนี่ยมันจะมีท่ออยู่3ท่อท่อที่1เนี่ยพอเราเอียงหัวไปเนี้ยตามันจะกระตุกและหมุน เหมือนวงรี ท่อที่2ก็คือก้ม เงยตามันจะกระตุกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ท่อที่3ก็คือ ตามันจะกระตุกแบบนี้ แล้วทั้ง3ท่อเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอยู่ๆไอหินปูนที่ว่าเนี่ยมันหลุดได้ยังไงคือเข้าไปอยู่ในหูชั้นกลางแล้วเนี่ย มันจะมีเหมือน เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูเป็นของฝรั่งด็อกเตอร์ฝรั่งที่ผมดูคนนี้นะมันมีเขาจะเปรียบหินปูนเป็นคริสตัลแล้วมันก็จะไหล คือ ไอหินปูนเนี่ยมันจะไปอยู่ในอันติไม่รู้เขาเรียกอันตินะภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยออกแต่ว่าความหมายของผมก็คือ มันหลุดสาเหตุที่มันหลุดแล้วไปเข้าท่อพวกนี้แล้วทำให้เราเวียนหัวเนี่ยมันเกิดจากเลยนะครับ1นอนน้อยครับ2นอนดึกครับ3ก็คือ มันก็คือการพักผ่อนไม่เพียงพอครับและอันที่4เลยครับร้ายแรงที่สุด เครียด อันที่5ไม่เครียดก็เป็นนะครับอันที่5นี่คืออะไรรู้ว่ากินเหล้าหรือว่าเครื่องดองของเมาครับ เพราะบางคนเนี่ยเสพแล้วจนหลุด ผมเป็นโรคพวกเนี้ย ตั้งแต่ ย้อนกลับไปเมื่อ20 กว่าปีนู่นแล้วครับแล้วผมสามารถหายได้ตัวเองหายรักษาหายได้ด้วยตัวเองนะครับคือผมไปหาหมอเนี่ย หมดเป็นหมื่นนะครับแล้วอันนี้เป็นคลิปที่2ที่ผมทำนะเพราะคลิปแรกที่ผมทำเนี่ยคนดูเป็นล้านแต่ว่าปัญหาคือว่าช่องเก่าผมโดนปิดแล้วอยู่ๆก็มีเพื่อนมาถามอีกว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไงนั้นผมก็จะมาตัดต่อวิดีโอนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ป่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยแต่ผมเนี่ยจะต้องไปถ่ายของฝรั่งที่เขาทำไว้ ป่ะ ก็มาดูเลยครับว่าหูมันทำงานยังไงโดยด็อกเตอร์คนนี้แหละครับที่ผมไปหาเจอ แล้วนี่ครับในหูของคนเราเนี่ยมันจะมีอีแบบเนี้ยแล้วมันจะมีท่ออยู่3ท่อเนี่ยเห็นไหม และอันติมันอยู่แถวแถวเนี้ยแล้วมันหลุด นี่คือท่อที่1 2 3ท่อที่1เนี่ย พอมันเข้าไปอย่างเงี้ย เอียงหัวไปอย่างเงี้ย แล้วตามันจะกระตุกเป็นวงรี ตาจะกระตุกลักษณะนี้ครับต้องให้คนอื่นดูนะครับ ท่อที่2นี่ตากระตุกขึ้นลงนะครับเวลาห้อยหัวลงไปท่อที่3นี่ตาขวางไปมานะครับ เริ่มจากท่าที่1แล้วครับเอียงหัวไปเอียงหัวมาแล้วบ้านหมุนนะครับ ตาจะกระตุกเป็นวงรีแบบนี้ต้องให้คนอื่นดูนะครับ อันนี้วิธีทำเริ่มเลยนะครับต้องให้มีคนช่วยนะครับนอนลงไปหันขวาเอียง45องศาแล้วไอ้หัวที่มุมเนี่ยมันจะทำมุม ให้ดูนะครับ 30-60 องศาเอาหมอนหนุนที่ต้นคอไว้นะครับ แล้วตาเขาจะกระตุกเป็นวงรีแบบนี้ แล้วก็หันมาทางซ้ายเห็นไหมครับนี่ ซึ่งไอ้หันมาทางซ้ายแบบเนี้ย มันต้องหันมาแล้วจนแบบบ้านหยุดหมุนในแต่ละท่าเนี่ยนะครับที่ทำเนี่ยต้องให้มีคนช่วยจับนะครับ แล้วทุกท่าเนี่ยบางคนก็15วิบางคนก็ถึง30วิแต่คือให้บ้านหยุดหมุนแล้วค่อยเปลี่ยนท่าครับ จะชัดเจนที่สุดแล้วก็ขึ้นมานั่งตรง แล้วก็จะชอบมีแล้วก็ลงมานอนนี่นะครับ คือท่าเนี้ย มันอาศัยแรงดึงดูดของโลกเนี่ย เพื่อที่จะให้ไอตัวคริสตัลตัวเนี้ย มันกลับไปอยู่ในอันติที่อยู่ตรงเนี้ย เขาก็เลยทำท่านี้แหละครับ อันนี้เขา บรรยายโดยละเอียดเลยนะครับว่าทำไมต้องเอียงท่านี้แล้วทำแบบนี้ทำไม อันนี้คือความบรรยายโดยละเอียดเลยนะครับเพราะว่าจะมีคนช่วยจับ ตอนนี้ก็เข้าใจกันแล้วนะแล้วก็นั่งตรง แล้วก็จะมีคนถามว่า แล้วมันจะหยุดจริงๆเหรอ หรือมันจะเป็นอะไรปุ๊บคนที่ทำเท่านั้นแหละครับรู้ตัวเลยว่าโลกมันเปลี่ยนไปมีแต่คนที่เป็นโรคเท่านั้นที่จะรู้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ท่อนี้เพราะเราดูเรื่องตากระตุกไม่เป็นเรื่องตาขึ้นลงไม่เป็นหรือตาขวางไปขวางมาไม่เป็น ก็ทำไปทั้ง3ท่อครับเดี๋ยวก็รู้หายแน่นอนเชื่อผมผมหายไปแล้วผมทำทั้ง3ท่อเลย <laughs> แล้วมันก็หาย มาที่ท่อคันที่2ครับก้มเงยแล้วก็บ้านหมุนนะครับ ลูกกระตาจะกระตุกขึ้นลงนี้ครับเวลาห้อยหัว ก็ให้นอนลงเลยนะครับดูลักษณะ ตรงนี้นะครับนอนบนเตียงต้องมีคนช่วยดูคนหนึ่งนะครับลอยห้อยหัวลงไปลูกตาเขาจะกระตุกขึ้นลง เห็นไหมครับห้อยหัวลงไปเลยนะ ต้องมีคนช่วยคนหนึ่งแล้วลูกตาจะกระตุกแบบนี้ ตอนทำพวกนี้ครับ ต้องค้างไว้เห็นไหม เขาบอกว่าค้างไว้ครึ่งนาทีถึง1นาทีแต่ผมแนะนำก็คือให้บ้านมันหยุดหมุน แล้วพอมาถึงท่านี้ต้องมีคนช่วยจับอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ให้บ้านมันหยุดหมุนเลยครับ พอหยุดหมุนปุ๊บเนี่ย ก็ค่อยขึ้นนั่ง แล้วบ้านมันก็จะหยุดหมุน มันคือการเสร็จนะครับเนี่ยอันนี้เขาย้อนกลับมาให้ดูว่าพอท่าอย่างเงี้ยมันลงไปเนี่ย ไอตัวหินปูนของเราเนี่ยก็คือคริสตัลตัวเนี้ยมันก็จะมาอยู่แนวนี้เพราะบางคนก็ไหลช้าบางคนก็ไหลเร็วแล้วแต่ ว่าในขณะนั้นที่ทำเนี่ยตาก็จะกระตุกอย่างเงี้ย พอถึงจุดตรงเนี้ยบ้านมันก็จะหยุดหมุนมันหยุดเองเขาถึงให้ลุกขึ้นนั่ง เนี่ยไม่ใช่ลุกขึ้นนั่งเอาหัวยกขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ว่าต้องมีคนจับแล้วไอแรงดึงดูดของโลกก็จะมาอยู่เนี่ย แล้วก็ลุกขึ้นนั่ง พอเสร็จปั๊บเนี่ย ก็คือลุกขึ้นนั่งอย่างนี้นะ คนที่เป็นจะรู้ทันทีเลยว่าตัวเองอ่ะหายแล้วแล้วดีขึ้น มาดูท่อที่3กันครับหันหน้าไปหันหน้ามาแล้วตาก็จะกระตุกแบบขวาง ตากระตุกแบบขวางเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันวิธีทำก็คือนอนลงไปราบธรรมดาเลยครับเอียงหูด้านขวาออกไป แล้วก็เริ่มหมุนครับ มาอีกด้านหนึ่งเลย เห็นไหมตอนนี้ตาก็ยังจะกระตุกกันอยู่นะครับ ทำจนมันบ้านมันหยุดหมุนนะครับหรือว่าโลกหยุดหมุน ในนั้นบอกว่าตั้งแต่30วินาทีถึง60พอทำเสร็จก็พลิกกลับมา แล้วให้บ้านหยุดหมุนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนท่าในแต่ละท่าที่ทำเนี่ยควรมีคนอยู่และประคอง แล้วเราจะต้องเป็นคนบอกเขานะครับว่าบ้านมันหยุดหมุนแล้วทุกท่าที่เขาเปลี่ยนเนี่ยครับต้องให้บ้านหยุดหมุนก่อนนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนท่า นั้นตอนทำเนี่ยก็เปิดวิดีโอเนี่ยแล้วก็ดู ให้คนที่ดูแล้วก็ช่วยทำตอนนี้เราเริ่มต้นใหม่เลยนะครับดูหินปูนนะครับ จะถูกแรงดึงดูดของโลก เอามาใช้ ในจังหวะเนี้ยเขาไหลมาเนี่ยพอมาถึงหยุดตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าที่เขาบอกว่า30วินาทีถึง1นาทีเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะชัดเจนกว่าครับ พอมาถึงตรงเนี้ยปุ๊บมันหยุดแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนท่าเพราะบางคนทำเร็วเกินไปอ่ะบางทีเขาไหลลงไหลช้าไม่เท่ากันนะครับ ท่านี้พอก้มลงมาปุ๊บหินปูนก็จะมาอยู่ตรงเนี้ย ดังนั้นทุกท่าเนี่ยจะต้องให้บ้านหยุดหมุนแต่จะต้องมีคนช่วยประคองอะครับ เนี่ย พอมันลงเข้าไปไปอยู่ในท่อนี้นะ ตัวนี้มันก็จะหยุดแล้วมันก็จบแล้ว แล้วคนที่เป็นก็จะเบาสบายเลยครับผมเอามาจากเว็บนี้ด้วย ต้อง happy กับเขาหน่อยที่ด็อกเตอร์คนนี้ทำให้ผมหายแล้วไม่ต้องเสียเงินอ่ะบางคนเสียเงินเป็นแสนอ่ะ จบไปแล้วนะครับกับวิธีรักษาที่ว่าหินตะกอนหินปูนในหูชั้นกลางหลุดเข้าไปในท่อไหนก็ให้ไปทำตามนั้นขอเน้นย้ำเลยนะครับสาเหตุเดียวที่เป็นไอสาเหตุที่มันเป็นกันบ่อยๆแล้วกลับมาเป็นอีกโรคนี้กลับมาเป็นได้อีกครับหนึ่งถ้าคุณนอนดึกนอนน้อยนอนไม่พอเป็นแน่สองก็คือถ้าคุณเครียดเป็นแน่ สามก็คือถ้าคุณกินเหล้าหรือกินเครื่องดองของเมาคุณกลับมาเป็นอีกแน่เพราะว่าผมเนี่ยเคยกลับมาเป็น2ครั้งแล้วแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันนะครั้งแรกที่ผมเป็นก็คือก้มเงยครั้งที่2ก็คือหันไปหันมาแต่ว่าด้วยการรักษาเนี่ยตอนนั้นผมทำอยู่คนเดียวเพราะไม่มีคนอื่นช่วยทำผมใส่ไปคนเดียวเลยครับ3ท่าพอถึงจุดหนึ่งผมก็รู้ว่าอันนี้หายแล้วก็รู้เลยว่าท่อนี้ถูกแล้วแต่ทุกครั้งที่ผมทำนะผมจะให้โลกหยุดหมุนก่อน เน้นเลยนะครับต้องมีคนประคองและโลกหยุดหมุนส่วนผมผมทำคนเดียวเพราะตอนนั้นผมยังไม่มีเมีย บายแล้วเจอกันคลิปหน้าอ้อถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมคงหาสตังค์ไม่ได้อะบายเจอกันคลิปแค่หูครับ